อ้าวตอนนี้อ่าเพิ่นมาเบิ่งบอนสีฮะ
อันนี้เดี๋ยวใบนึงก็แดงเห็นที่บอกนี่มุมมุมมันอะเห็นยัง
บ้านพ่อเฒ่าฮะ
เออเออนี่นี่นี่เออเห็นอยู่เห็นอยู่ กำลังออกแซ่บ
เออมันกำลังขึ้นของข่อยน่ะ
อืม
เออก็สิตัดใบมันถิ่มอยู่ ใบนี้ตัดแหน่ถิ่มอยู่
ตัดเลย ตัดสิ่งให้ยัง
ตัดให้มันให้มันขึ้นใหม่
หมอ
มันแดงไว้เขาบอกว่าให้ตัดเรื่อยๆตัดเรื่อยๆเพราะว่าถ้ามันบ่แดงก็เปล่าตัดออกเขาเจ้า
หมอ
คือคนถล่มต้นใหม่ข่อยยังเอา
นี่อีหยังนี่นางไหมวะนี่
อันนี้นั่งไหมข่อยงาม
โอ้
เอ็อันนี้นั่งไหม นั่งไหมออกสองใบละ
อืม โอ้คือกัดสีสวยเห็นตัวนี้
อันนี้ อันนี้คือไอ้
หนังยัดหนองโอ้
ไอ้เท้าเห็นบ่ คุณสี
ยัง
อืม
ไอ้จ้ะมึงทดสอบเสียงไง
มันหนาคือกัน อันนี้หนุมานนะคะ
นี่บ่อนุมาน มันคือกัดสีอันออกสีอัน
อันนี้ด้วยลมฟ้าด้วยลมฟ้าข่อย
โอ้ อืม โอ้
ใบแข็งก็ได้ อันนี้ที่ว่ามีมงคลที่ว่าไอ้ที่ว่าแบบเดียวของเจ้าอ่ะ
อืมมันข่อยก็งามอยู่ของข่อย
ของเจ้าเป็น
มันมันออกหลอกขอเลขเลย ศูนย์แปดเจ็ด ถือสิบบาท มันออกหลอก
ด้วยรถฟ้าเด็ก ด้วยรถฟ้า
อืม นี่บ่ โอ้สวยสวยสวย
ด้วยรถฟ้า
โอ้
อันนี้ก็ด้วยรถฟ้ากันนี่หลายกอนี่ข่อย
บ่
อันนี้หงเหิน
อืมหงเหิน หงสวรรค์ที่ไหนเลย
หงเหินเป็นแบบนี้ หงสวรรค์ที่ว่าต้นสีขายเด้อ อันต้นสีขาย ได้หรอ เด็กใหญ่เลยใหญ่เด้อ
โอ้ใหญ่ละตัวใหญ่ละ
นี่
อืม
แสดงว่าจะเอาไปปลูกไปปลูกที่เสีย
อันนี้สหเดชาของข่อย
นี่บ่
ว่าคือมากัดกูเนี่ย
นี่บ่สหายเลยซะเอาคือเป็นใบแนวนี่ คือกันอยู่
มันหน่อย
บ่
มันยังหน่อยอยู่
อ๋อ
อ๋อคนน่ะบักขี้กวนนี่มันมากัดมือข่อยนี่
โอ้ นี่บ่ โอ้
เอามือเนี่ย
ตา ตางามว่ามือเพิ่นนะ
มือ ขอมือหน่อยมือเนี่ยมันว่าเออ แม่กัดแม่ที่ไหน
โอ
เก็บหัว้เลย
อีกล่าง
กัดกัดแต่แม่
อืม โอ้งะ
ในก็ข่อยโอบไปอะไรนี่เดี๋ยวข่อยโอบไป
เนี่ยโอ้ไปหั่น
สี่ข่อยโอบ
เห็นขู่
โอบไปเป็นหาบ
โอ้หลายเกินของเพิ่น มันจะกุ้งใหม่
อันนี้คือปลาบูทองอะไรงามงามตัวนี้ข่อยว่ามันงามเลยปลาบูทอง
ใช่ไปอยู่ดอก
เอ้า
นี่สิเปิดให้เบิ่งในต้นบอนสีปลาบูทอง
มึงหันทดสอบเสียงไง
อืม
เห็นบ่
โอ้
อบไปนี่เห็นบ่เห็น งามบ่
คือกาสีงามเลยนี่
หลายใบเด้อเปลี่ยนได้ก้านสีแดงเลยอ่ะ
แม่นบ่ เนาะ
ก้านแดงเลยนะเป็นก้านเดียว
อืมๆการแดง
เออก้านแดงปุ้มมุ้ม
งามเนาะ
ทดสอบสอบเสียงดิ
อิหยังมันแพงกว่าหมู่คุมื้อนี้
อันนี้ของข้าเจ้า
อิหยังคือว่าของเขาเจ้า
ก็แค่ของกันแต่ว่า
เขาเจ้ามาฝากซั่นบ่
อันนี้ของข้าเจ้าคือว่าเขาจ่ายเงินแล้วนะ
โอ้
อ๋อเขาจะส่งให้เขาเลยเขาเมาอีก
อืม อืม
พยายามก็โอบไปเขาในกระมังทั้งแตก
โอ้ อ๋ออันสวยเลย
ที่ข้างนอกก็เอาไว้ไอ้พวกไอ้ที่เงาเอาไว้ข้างนอก
ใส่ได้อีหนาว
แล้วที่เราเรามากันได้
เหนียวล่างๆอยู่บ่เออ ล่างแล้วโอ้ยต้นใหญ่ดีแท้
ไป
แต่ลูกมัน
สูงเราจะว่าแก่เหมือนคน
อืม
ลูกมันดี
ไปลูกมัน
มันดีที่นี่นี่นี่ลูกมันแม่
เอาเจอมันในร่างทอง
โบราณคือแม่มันบอกว่ามีเงิน
แม่นคือด่างค่ะ
แม่
ตอนนี้กำลังรดน้ำบอนสีเนาะ
บ่
นี้รู้สึกว่าจะเอามาจากบ้านนะครับ ของแอดมานาเองนะ
อันนี้คือไอ้
ส่งมาเป็นหัวนะครับ ส่งมาเป็นหัวแล้วก็ ญาติก็เอามาเพาะพันธุ์ที่นี่เลยเอามาแยกหัว
โอ้ยบ่
เอามาปลูกที่นี่นะ
ที่หนาวเห็นว่า
เออเออเออ
มาจากบ้านแอดมานาเองนะครับ
เห็นเห็นเห็นอยู่เห็น
เห็นข้างนอกไว้ข้างนอก
ขนมปลาเปะ ของข่อยก็มีสีชมพูนั่นข้างหลอดปลาเปะ เออสีชมพูแม่นบ่นี่
แม่ตัวนี้ผีเสื้อนี่
สีเสื้อบ่
ผีเสื้อ
เออ
ผีเสื้อชมพู
ของข่อยสิแม่นมาจาก
ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับบรรยากาศล่าสุดครับ
ของข่อยก็สีแนวนี่ล่ะนี่มีอยู่เงา